สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu All New ขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ เส้นสี เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดง ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย นี่ ล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยังมีให้เลือกนะคะ นี่ สามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งรูปภาพพร้อมราคาให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ